ครับผมสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เตรียมพร้อมสอบท้องถิ่นในปี 64 นี้นะครับผมวันนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องเล่าของชายคนหนึ่งนะครับ ซึ่ง หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านได้ในการสอบนะครับผมท่านเคยประสบกับการอ่านหนังสือแล้ว รู้สึกเบื่อรู้สึกท้อไหมครับหรือว่าใครที่เคยเป็น นักล่าฝันอยู่ หรือว่าเป็นนักรบ 2B อยู่นะครับผมสอบเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านนะครับสอบจนท้อจนหมดกำลังใจนะครับก็ไม่ได้เป็นข้าราชการสักทีนะครับผม วันนี้นะครับก็อยากจะเผยแพร่เรื่องราวของชายคนหนึ่งนะครับซึ่งเขาก็เป็นนักล่าฝันมาก่อนครับเป็นนักรบ 2B มาก่อนนะครับแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานแล้วก็ท้อมาไม่นับครั้ง ไม่ถ้วนแล้วนะครับผม ก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะครับฟังเรื่องนี้ให้จบนะครับ ผมหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านลุกขึ้นมาสอบลุกขึ้นมามีกำลังใจในการสอบทุกๆสนามได้นะครับผมใครที่กำลังท้อในการอ่านหนังสือใครที่กำลังท้อในการตามล่าฝัน ใครที่กำลังท้อเหนื่อยล้ากายาพลัน นึกถึงคนข้างหลัง ที่รอความสำเร็จของเราอยู่ ในวันนี้เหนื่อยได้ก็แค่พัก แล้วตื่นมายืนหยัดในวันใหม่ บอกตัวเองว่าไม่สู้ก็แพ้ไป ล้มแค่ลุก ยืนใหม่จะแค่ไหนกัน ครับผมหากใครที่กำลังท้อและต้องการกำลังใจนะครับ เรื่องราวของชายคนนี้ นะครับผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับที่เป็นเรื่องจริงที่เขาเคยประสบมานะครับ มีชายคนหนึ่งครับเขาเป็นคนที่เรียนหนังสือไม่เก่งเลยครับจบม.6 ด้วยเกรดเฉลี่ย 2.16 ภาษาไทยก็ไม่ได้ภาษาอังกฤษยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยครับคณิตก็แค่งูงูปลาปลาครับไม่ได้เก่งเลยนะครับผม และเกือบจะไม่ได้เรียนปริญญาตรีด้วยนะครับเนื่องจาก ปัญหาฐานะทางบ้านนะครับผมซึ่ง ก็ไม่ได้มีนะครับ แต่ว่าตอนนั้นโชคดีครับที่มีการกู้ยืมของกยศนะครับเขาก็เลยได้กู้ยืมเงินของกยศเพื่อมาเรียนปริญญาตรีนะครับและเขาก็ทำงานพาร์ทไทม์ตั้งแต่ปี 1 ถึงปี 4 ไปด้วย นะครับเพื่อช่วยลดปัญหาค่าใช้จ่ายทางบ้านของเขาด้วยนะครับ และเขานะรู้ตัวดีว่าเขานะจะต้องพัฒนาตัวเองนะครับและจะต้องเรียนให้มันจบให้ได้ เพื่อที่จะได้ทำงานดีๆเพื่อที่จะได้มีเงินเดือนมาจ่ายค่ากยศนะครับเขาจึงปรับเปลี่ยนตัวเองครับจากเป็นเด็กจบม.6 ที่เรียนหนังสือไม่เก่งเลยนะครับเขาก็มาเรียนมหาลัย มาเรียนรู้มาพัฒนาตัวเองนะครับจนเขาสามารถจบปริญญาตรีบริหารธุรกิจด้วยเกรดเฉลี่ย 3.26 จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีได้ครับ และเขาก็ได้ทำงานเอกชนมา 5 ปีนะครับ เนื่องจากการสอบราชการของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่มันไกลเกินตัวเขาครับ เพราะว่าเขารู้ตัวว่าเขาไม่ใช่เป็นคนเก่ง และการสอบรับราชการเนี่ยจะต้องมีแต่คนเก่งๆที่เขาสอบได้ถึงจะได้บรรจุไปเป็นข้าราชการนะครับทำให้ 5 ปีเนี่ยเขาไม่กล้าสอบเป็นข้าราชการใดๆทั้งสิ้นเลยครับ แต่แล้วนะครับ มีวันหนึ่งที่ชายคนนี้นะครับได้เปลี่ยนความคิดที่อยากจะมาสอบเป็นข้าราชการ และในวันนั้นนะครับ ท้องถิ่นเนี่ยเขาประกาศสอบรับสมัคร และจะมีกำหนดการสอบเนี่ย ประมาณ ปลายเดือนพฤศจิกายนปี 56 นะครับเขาจึงตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาเลยครับ คือ การลาออกจากงานครับ ลาออกจากงานเดือนสิงหาเพื่อที่จะใช้เวลาในการเตรียมตัวสอบ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา 3-4 เดือนเนี่ยเขาจะต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวสอบ เพื่อที่มุ่งมั่นในการอ่านหนังสืออย่างเดียวครับ เพราะเขาน่ะรู้ว่าตัวเองอ่ะไม่ใช่คนเก่ง จึงต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นเป็นหลายเท่าครับ และลาออกเนี่ยมาพร้อมกับเงินเก็บที่พอใช้แค่ 4-5 เดือนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เขาซื้อคอร์สเรียนแล้วก็ซื้อหนังสือ เพื่อที่จะเตรียมสอบท้องถิ่น นะครับ และหากค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเขาจะเหลือเงินใช้แค่ 4-5 เดือนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเขาก็มีงวดรถที่เขาจะต้องจ่ายด้วย นะครับ เขาก็ได้ลาออกจากงานนะครับ แล้วก็กลับบ้านนะครับ มาเพื่อที่จะเตรียมตัวสอบ นะครับ แต่เหมือนโชคชะตาเล่นตลกกับเขาอะครับ ในปีนั้นนะครับท้องถิ่นเลื่อนจากพฤศจิกา 56 ไปสอบเมษา 57 ครับ ใช่อยู่ครับว่าเรามีเวลาเตรียมตัวเยอะขึ้น แต่ เงินที่ลาออกมานะครับ มันจะไม่พอใช้นะครับ นั่นหมายความว่า เขาน่ะจะต้องปรับเปลี่ยนการใช้เงินของตัวเอง ในแต่ละวันเลยนะครับ เชื่อไหมครับว่า จากมื้อปกติที่เขา ได้กินข้าวปกติ เขากินเพียงแค่ไข่ต้มกับมาม่าวันละ2มื้อเท่านั้นนะครับในการเซฟเงิน นะครับ และใช้เวลาในการอ่านหนังสือเนี่ย10 ชั่วโมงต่อวันนะครับ อันนี้เป็นอย่างต่ำนะครับผม เนื่องจากเขาเน่ะไม่มีประสบการณ์เลยครับ ไม่มีประสบการณ์ในการสอบท้องถิ่นนะครับ และระยะเวลาในการสอบท้องถิ่นเนี่ยก็ได้เลื่อนออกไป นะครับ เขาน่ะ จึงตระเวน สอบท้องถิ่นที่เขาเปิดรับสมัครเองนะครับ ในสมัยก่อนนะครับกรมเนี่ยเขายังไม่ได้บังคับให้ส่งตำแหน่งว่างไปให้กรมสอบเองนะครับ จะเป็นท้องถิ่นอื่นๆเนี่ยอบต.เทศบาลเนี่ยสามารถเปิดสอบเองได้ในสมัยนั้นนะครับเขาก็ได้ตระเวนไปสอบตามที่ท้องถิ่นอื่นๆเนี่ยเขาเปิดสอบตามจังหวัดต่างๆนะครับ เขาน่ะตระเวนสอบอยู่ทั้งหมด7แห่งครับ และเขาก็ไม่ได้เสียดายนะครับที่ว่า เงิน ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายหมดครับมันเป็นค่าใช้จ่ายหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าสมัครสอบไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน นะครับ เขาไม่ได้เสียดายตรงนั้นครับ เขาหวังเพียงแค่ว่าเขาได้ประสบการณ์ นะครับและสิ่งที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมครับสิ่งที่ตามมาเนี่ย เสียงรอบข้างต่างๆนานาครับมันเข้ามาถาโถมในตัวเขานะครับว่าเขา ไม่สามารถได้บรรจุหรอกเพราะว่าที่ที่เราไปสอบเนี่ยเขามีคนอยู่แล้ว มันต้องมีเงินนะถึงจะได้เป็นข้าราชการ ไปสอบทำไมมันเสียเวลา คำพูดเหล่านั้นนะครับเขาก็เก็บเอามาเป็นแรงผลักดันตัวเขานะครับ เขาไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เขาพูดมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ใช่เรื่องจริงแต่ จุดประสงค์ที่เราไปสอบเนี่ยก็คือเราต้องการประสบการณ์และเราต้องการฝึกหัดโจทย์ด้วยครับตรงนี้แหละครับที่เขาเห็นเป็นประเด็นสำคัญ เขาก็เลยไม่แคร์ครับเขาก็เลยมุ่งหน้าตระเวนสอบไปครับ ทั้งหมด7แห่ง2แห่งแรกเขาสอบตกนะครับ2แห่งแรกเขาไม่มีรายชื่อแม้ติดสำรองเลยครับ แต่เขาก็เอาความผิดพลาดจาก2แห่งแรกนะ มาใช้ในการสอบครั้งต่อไป นะครับเขารู้ว่าเขาผิดพลาดตรงไหนเขาตอบตรงไหนผิดตรงไหนเขาควรมาปรับปรุงนะครับเขาก็มา พัฒนาตัวเองครับและ5แห่งหลังสุดเนี่ยเขาสามารถติดสำรองทั้ง5แห่งเลยครับถึงจะไม่ได้เรียกบรรจุก็ตามครับแต่เขา ได้ประสบการณ์ในการสัมภาษณ์ด้วยครับ และความกดดันในห้องสอบของเขาเนี่ยมันลดน้อยลงครับ เขานำประสบการณ์เหล่านี้เพื่อพัฒนาเตรียมพร้อมในการสอบท้องถิ่น ส่วนกลางนะครับ ท้องถิ่นส่วนกลางแห่งที่8ของเขาเนี่ยที่เขาสอบ นะครับเขาคิดว่ามันคุ้มกับประสบการณ์ที่เขาได้รับนะครับและเขาเนี่ยได้พยายามเต็มที่แล้วนะครับในการสอบเขาจึงไม่เสียดายกับเงินเก็บที่กำลังจะหมดไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ การสอบท้องถิ่นส่วนกลางใกล้เข้ามาเขาจึงกลับมาอ่านหนังสือวันละ12ชั่วโมงถึง15ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับอ่านซ้ำๆทำโจทย์ซ้ำๆให้มันเกิดกระบวนการทำซ้ำอย่างต่อเนื่องในทุกๆอย่างนะครับ ทำอย่างเงี้ยจนถึงวันสอบส่วนกลางครับ หลังจากสอบเสร็จนะครับ แล้วท้องถิ่นเขาก็ประกาศผลนะครับในเขตนั้นนะครับมีผู้สอบในตำแหน่งเนี้ย 4,800 กว่าคนครับมีคนสอบผ่านเพียงแค่45คนเท่านั้นครับ และชายคนนั้นนะครับเขาก็เป็นหนึ่งในผู้สอบผ่านครับแม้เขาจะได้ลำดับที่ 23 รอบแรกเรียก14 คนนะเขาก็รู้สึกว่าเขาทำเต็มที่แล้วนะครับในสมัยนั้นนะครับไม่มีการเรียกเยอะแบบสมัยนี้นะครับสมัยนั้นน่ะถ้าใครติดสำรองเนี่ยคนที่ติดสำรองเนี่ยจะต้องช่วยกันหาที่ลงนะครับ ช่วยกันให้ได้บรรจุไปพร้อมๆกันนะครับไม่ได้มีเรียกเยอะเป็นหลักร้อยนะครับแค่หลักสิบนี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับผมและสมัยนั้นนะโชคดีอยู่อย่างที่ว่า กฎหมายนะ50คะแนนแล้วก็มีคณิตกับภาษาไทยรวมกัน50คะแนนไม่มีภาษาอังกฤษนะครับซึ่งเป็นโชคดีของเขาเพราะว่าเขาไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลยครับและภาษาไทยกับคณิตเนี่ยก็งูงูปลาปลาครับเขาจึงรู้ว่าเขาควรจะเน้นอะไร นะครับเขาควรจะมาเน้น วิชากฎหมายนะครับ เขาอ่านกฎหมายอย่างบ้าคลั่งเลยนะครับ อ่านเยอะด้วยครับพรบไม่ต่ำกว่า10รอบนะครับฉบับเต็มนะครับและทบทวนนี่ไม่ต้องพูดถึงครับว่าเขาอ่านมาเยอะมากนะครับเพราะว่า คณิตกับภาษาไทยเขาไม่ได้เก่งนะครับและมันจะไปมีผลในภาคคอด้วยครับ ภาคคอนี่ก็กฎหมายล้วนๆนะครับเขาเลยเน้นที่กฎหมายเยอะมากครับผม หากเราไม่ถนัดวิชาอะไร เราควรจะหาวิชาที่เราถนัดเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้ดึงคะแนนวิชาที่เราไม่ถนัด นะครับผมจากการที่ท้องถิ่นได้ประกาศผลสอบไปแล้วนะครับผม เขาก็สามารถบรรจุได้ใน1ปีถัดไปนะครับ จากการที่ตัวสำรองช่วยกันหาและก่อนจะหมดบัญชีนะครับทั้งหมด45คนเนี่ยก็สามารถได้บรรจุทั้งหมด45คนเลยนะครับเพราะว่าตัวสำรองนี่ช่วยกันหาที่ลงให้กันและกัน นะครับผมความสำเร็จเหล่านั้นนะครับแลกมากับความพยายามที่เหมือนเอาชีวิต ของชายคนนี้เข้าแลกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะเขาไม่เคยคิดเลยว่า เขาจะสอบไม่ผ่านเขามีความเชื่ออยู่อย่างเดียวว่าเขาจะต้องสอบให้ผ่านและเขาจะต้องพยายามทำให้ได้แค่นั้นเองครับและสิ่งที่ชายคนนี้นะครับเขาดีใจมากที่สุดก็คือ เขาได้เห็นรอยยิ้มของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ครับ เขาได้เห็นความสุขที่ท่านสองคนได้แสดงออกมากับเขาครับดีใจที่ได้บรรจุแล้วแล้วก็มีความสุขที่ได้เห็นพ่อแม่เรามีความสุขด้วยนะครับดังนั้นความสำเร็จที่ได้มานะ ถึงมันจะมีอุปสรรคเยอะครับแต่ความสำเร็จที่เราได้มามันก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับหลังจากที่เขาบรรจุนะครับได้2ปี ก็เกิดความท้าทายใหม่เข้ามาหาเขาครับเนื่องจากสายงานของเขาเนี่ยถ้าอยากจะเติบโตเร็วจะต้องจบปริญญาโทครับในชีวิตเขา เขาไม่เคยคิดว่าจะได้เรียนปริญญาโทครับเขาจึง ไปกู้เงินนะครับเพื่อที่จะมาเรียนปริญญาโท นะครับตอนนั้นนะครับเขาเรียนปริญญาโทของมหาวิทยาลัยรามคำแหงรัฐศาสตร์ นะครับ และเขาก็ได้ศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชด้วยครับว่ามีการเรียนปริญญาตรีซึ่งเป็นการอ่านแล้วก็ไปสอบอย่างเดียวนะครับเขาก็ได้ไปศึกษาตรงนี้ว่ามันเป็นความท้าทายอีกความท้าทายหนึ่งครับถ้าใครเคยสอบของมสธนะครับจะรู้ว่าถ้าคุณไม่มีระเบียบวินัยในตัวเองอ่ะคุณไม่สามารถจบ ของมสธได้ครับเพราะว่าคุณจะต้องมาอ่านเอง พร้อมกับศึกษาในซีดีที่เขาให้มานะครับคุณจะต้องใช้ความรู้ที่คุณอ่านเองวิเคราะห์เองนะครับไปสอบในห้องเรียนครับนี่คือสิ่งที่ท้าทายอีกอย่างหนึ่งสำหรับเขาเขาเรียนปริญญาโทและปริญญาตรีพร้อมกันครับและตั้งเป้ากับตัวเองว่าจะต้องจบภายใน2ปีการที่เขาวางตารางนะครับตารางในการสอบของเขาเนี่ย เขาดูว่าเขาเรียน ปริญญาโทรัฐศาสตร์ทุกเสาร์อาทิตย์ และ ปริญญาตรี รัฐประศาสนศาสตร์เขาจะต้องมาวางว่าการสอบของป.โทกับป.ตรีมันตรงกันไหม แต่โชคดีครับที่ว่า มันไม่มีวันตรงกันเลยตรงนี้สามารถทำให้เขาน่ะวางแผนการเรียนของเขาได้และสิ่งหนึ่งที่เขาจะสามารถจบภายใน2ปีได้คือเขาห้ามสอบตก ไม่ว่าจะเป็นป.ตรีหรือป.โทสักครั้งนะครับเพราะว่าถ้าคุณสอบตกคุณจะต้องไปสอบแก้ และถ้าคุณสอบแก้ไม่ผ่านอีก อันนี้ของป.ตรีนะครับ และถ้าคุณสอบแก้ไม่ผ่านอีกเนี่ย คุณก็ต้องไปโรงเรียนใหม่ นั่นจะทำให้เขาจบนานขึ้น แต่หลังจาก 2 ปีนะครับ ชายคนนี้นะครับเขาก็สามารถจบปริญญาโทรัฐศาสตร์ แล้วก็ปริญญาตรีรัฐประศาสนศาสตร์ นะครับ ปริญญาโทของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ เขาสามารถพิชิต2ปริญญานี้ได้ภายใน 2 ปี ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริงนะครับ ทุกคนสามารถทำได้แล้วก็มีคนทำได้เยอะแล้ว นะครับ ถ้าคุณมีความรับผิดชอบต่อตัวเองมากๆ ถ้าคุณรักในการอ่านมากๆ คุณทำความเข้าใจในสิ่งที่หนังสือเรียนเขาสื่อถึงเรานะครับ คุณก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ จากชายนะครับ ผู้ซึ่งเกือบจะไม่ได้เรียนปริญญาตรีนะครับ เขาต่อสู้เขาดิ้นรนนะครับ จนสามารถจบ2ปริญญาตรีและ1ปริญญาโทได้ครับ เขาจบปริญญาโทรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เขาจบปริญญาตรีบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และเขาก็จบปริญญาตรีรัฐประศาสนศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ชายคนนั้นนะครับเขาชื่อ ณรงค์ฤทธิ์ชัยงาม หรือชื่อเล่นชื่อชัดเจนครับ ชายคนนั้นคือ ผมเองครับ ผมหวังว่าเรื่องราวเหล่านี้นะครับที่ผมเล่าเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ให้กับผู้ที่เตรียมพร้อมสอบท้องถิ่นได้ นะครับ การสอบท้องถิ่น หรือว่าการสอบกพ.หรือว่าการสอบสนามไหนก็แล้วแต่ นะครับ ความพยายามเป็นสิ่งสำคัญครับ คุณล้มวันนี้ คุณต้องลุกขึ้นยืนให้ได้ คุณท้อวันนี้คุณแค่พัก ตื่นมาคุณก็ต้องกลับมาสู้ใหม่นะครับ ไม่มีความสำเร็จใดครับที่มันปราศจากความพยายาม ผมเชื่อว่าถ้าเราพยายามเต็มที่และพยายามอย่างต่อเนื่องสักวันครับ เราจะได้บรรจุเป็นข้าราชการเหมือนกัน ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ผ่าน การสอบมาเยอะนะครับ และก็ผิดหวังมามากเหมือนกันนะครับ เคยท้อไหมเคยท้อครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผม มีกำลังใจได้ก็คือพ่อแม่ครับ ทุกครั้งที่ผมท้อผมกลับมาเพิ่มความพยายามเป็นอีกหลายเท่า และทุกๆ ครั้งที่ผมผิดหวัง ผมจะให้กำลังใจตัวเองตลอดว่า ผมจะต้องทำมันให้ได้ในสักวัน ความเชื่อเป็นสิ่งสำคัญครับ เราต้องเชื่อว่าเราทำได้ และเราก็ต้องเพิ่มความพยายาม หวังว่าเรื่องราวเหล่านี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังท้อในการสอบ หรือว่าตามล่าฝันของพวกท่านอยู่นะครับ ผมขอเป็นส่วนหนึ่ง นะครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆท่านในการสอบ ทุกๆสนามของข้าราชการนะครับ ผมขอขอบคุณมากครับ